สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็มาตามเสียงเรียกร้องนะครับ มาตามคำถามของทางบ้านนะครับ หรือว่าข้อเสนอแนะของทางบ้านนะฮะที่บอกว่าอยากจะให้ซันทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ บอนสีนะครับที่มีอยู่ต้นเดียวดอกเดียวเนี่ยสามารถผสมในตัวของมันเองได้หรือเปล่านะฮะคำตอบก็คือนะครับ ผสมได้นะครับ แต่ว่าก็จะได้เป็นลูกไม้ของต้นต้นเดียวเนาะมันก็อาจจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับเอาต้นอื่นมาผสมนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าวิธีการผสมนั้นเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้จะเป็นลักษณะของการสาธิตมากกว่านะครับ ไม่ได้เป็นการทำสดนะฮะเพราะว่าตอนนี้ที่สวนเราก็ไม่มีดอกสดๆทำให้ดูนะ ก็จะเป็นดอกที่ผสมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ เรามาทำความรู้จักกับดอกของบอนสีก่อนนะครับ ภาพที่1นะครับที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือดอกบอนสีที่ยังไม่แก่นะฮะก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ อายุของเขาเนี่ยก็จะประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก่อนที่จะบานนะฮะนับตั้งแต่วันที่เขาแทงออกมานะครับ ก็นับไปดูประมาณ 2 สัปดาห์ แต่ให้ทุกคนเฝ้าระวังนะครับ ช่วง 10 วัน มาดูภาพที่2ครับ ภาพที่2นี่คือดอกที่บานแล้วนะฮะก็คือตัวเนี้ย ดอกของบอนสีจะบานอยู่ 2 วันนะครับ วันแรกเขาจะบานช่วงข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็คือเกสรตัวเมียนะฮะเขาก็จะบานออกก่อน พอมาวันที่2นะครับ เกสรตัวเมียก็จะหุบ ส่วนเกสรตัวผู้ก็จะเริ่มบานออกนะครับ ก็จะเห็นว่า จะมีแบบผงๆอยู่บน เกสรตัวผู้แล้วก็พร้อมกับกลีบดอกที่เปิดออกนะฮะ ส่วนภาพที่3นะครับก็คือเกสรที่เรากลีบดอกออกแล้วก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นเกสรตัวเมียนะครับ ข้างบนจะเป็นเกสรตัวผู้นะครับ
สำหรับวันนี้เราก็ใช้โรงเรือนแคคตัสนะครับเป็น location ในการถ่ายทำคลิปนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เราผสมไปล่าสุดนะครับ ติดแล้วนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลักษณะของดอกบอนสีก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะ insert ภาพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะสำหรับใครนะครับที่มีบอนสี ไม่เยอะแล้วก็ออกดอกนะครับ แค่ต้นเดียวเนี่ยก็สามารถผสมในตัวของเขาเองก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่า ขอแค่รู้ว่าบอนสีเนี่ย อันนี้เป็นความรู้นะฮะ ในส่วนของเกสรตัวเมียเขาจะ มีความสุกพร้อมที่จะผสมพันธุ์ก่อนเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพที่มันเป็นตอนที่มันหุ้มอยู่นะ มันจะเป็นกระเปาะกลมๆนะฮะ เกสรตัวเมีย ส่วนเกสรตัวผู้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นยื่นขึ้นมานะครับ เป็นแท่งข้างบนนี้นะฮะ เกสรตัวเมียเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับ วันที่เขา สุกก่อน1วัน จากวันต่อมาก็จะเป็นเกสรตัวผู้ แต่พอวันที่2นะครับของการสุกเกสรตัวผู้เนี่ยเขาก็จะเริ่มฟุ้งเนาะแต่เกสรตัวเมียเนี่ยเขาจะสร้างเมือกนะครับ มาครอบตัวของเขานะฮะเพื่อ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกลไกธรรมชาตินะครับ เพื่อป้องกันการผสมจากดอกเดียวกันนั่นเองนะฮะแต่ก็มีบางคอมเมนต์นะครับที่บอกว่ามีอยู่ต้นเดียวแต่ก็ติดนะฮะ คือมีอยู่ต้นเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย มันติดของมันเองนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เกสรตัวผู้อาจจะร่วงแล้วก็ลงมาผสม ในเกสรตัวเมียเอง หรือไม่ก็ แมลงนะครับ เป็นตัวผสมให้นะครับ เพราะธรรมชาติก็คือแมลงเป็นตัวผสมเกสรให้อยู่แล้วนะครับ วิธีสังเกตนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราเห็นว่ามีดอกนะฮะมีดอกโผล่ออกมาจากโคนต้นนะครับเขาก็จะเป็นดอกเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเขาก็จะยังหุบอยู่แล้วก็สีของกลีบดอกก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็พอใกล้ๆจะสุกนับประมาณสัก10วันทุกคนก็สังเกตได้เลย กลีบดอกที่หุ้มเขาอยู่นะฮะ เป็นกระทงนะฮะมันจะออกเป็นสีเริ่มจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาวนะครับ อันนั้นคือใกล้จะบานแล้ว แล้วพอบานเขาก็จะเผยเกสรออกมานะฮะเผยเกสรตัวผู้กับตัวเมียออกมานะครับ อันนี้ถ้าใครอยากจะดูคลิปการกรีดสดๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปดูได้เลยนะครับ วัสดุไม่ใช่อุปกรณ์นะ <laughs> อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการผสมเกสรนะครับ ก็จะมีอันนี้ มีดขอเป็นมีดที่สะอาดนะนี่เป็นมีดประกอบฉากนะครับ เพราะว่าเราทำไปแล้ว แล้วก็มี พู่กันนะครับ แล้วก็อาจจะมีก้านสำลีนะฮะก้านสำลีอีกก้านหนึ่งนะครับ เอามาเช็ดเมือก ที่เกสรตัวเมียหลังจากที่เรากรีดนะฮะเราก็ใช้มีดกรีดนะครับ กรีดรอบๆดอกเลย เอากลีบดอกเขาออกมันก็จะเหลือเป็นเกสรตัวผู้กับตัวเมียประมาณนี้นะฮะ แล้วจากนั้นเราก็เอาสำลีนะครับ เช็ดเมือกของเกสรตัวเมียนะครับ เพราะว่าเกสรตัวเมียน่ะเขาบานตั้งแต่เมื่อวานเนาะเขาพร้อมที่จะผสมเมื่อวาน วันนี้เราเกสรตัวผู้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเกสรตัวผู้จะบานหลังจากตัวเมีย1วันนะฮะ แล้วก็เกสรมักจะบานตอนกลางคืนหลังจากทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะฮะ เกสรตัวผู้มันถึงจะฟุ้งนะครับ เราก็กรีดนะครับ กรีดประมาณนี้เลยนะฮะ ให้ดูภาพ กรีดตามนี้แหละนะครับ จากนั้นนะครับพอกรีดเสร็จแล้วนะครับ เอาก้านสำลีซับเมือกตรงนี้ออกเนาะ ไม่ต้องทำแรงนะครับ เดี๋ยวเขาช้ำนะฮะ เอาก้านสำลีซับเมือกของตัวเมียเกสรตัวเมียออกแล้วเราก็ใช้ พู่กันนะครับ มาลูดเอาเกสรตัวผู้นะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็แปะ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 ลงไปให้รอบเลยนะครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จไม่ต้องแปะเยอะนะฮะไม่ต้องลูดไปลูดมาไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ติดนะแค่เอาเกสรตัวผู้แปะลูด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 แล้วก็แปะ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 ให้ทั่วนะครับแล้วเกสรตัวผู้ที่เหลือสามารถเก็บได้อีก1เดือนนะฮะในตู้เย็นแล้วก็เอาลูดแล้วก็เอาใส่ในซองพลาสติกก็ได้นะครับแล้วก็เก็บในตู้เย็นนะครับ
สำหรับอันนี้นะครับก็คือตัวอย่างเกสรนะครับตัวผู้นะฮะที่เราเหลือจากการผสมนะครับเราก็เก็บใส่ซองอย่างนี้นะครับแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะฮะจริงๆจะต้องเขียนวันที่ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้รู้วันหมดอายุของมันเนาะเราก็เก็บไว้ในช่องตู้เย็นนะครับที่เราเอาเรียงไข่นั่นแหละนะครับ ก็จะเก็บได้ประมาณ1เดือนนะครับ อย่างดีก็เดือนครึ่งนะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเสื่อมคุณภาพไปเองนะฮะ เราสามารถนำกลับมาผสมให้กับดอกใหม่นะครับที่จะเกิดมาในลำดับต่อไปภายใน1เดือนนะฮะ
หลังจากผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็ เก็บไว้ในโรงเรือนแห้งนะครับแล้วก็เอาอะไรมาพันเลยก็ได้หรือว่าจะดูว่าสังเกตดูว่าเขาจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะฮะอันนี้เราจะยังไม่พัน นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนะฮะเดี๋ยวถ้าเขามีความชื้นมากมันก็จะขึ้นราขึ้นอะไรมันทำให้เสียนะครับกรณีที่ติดนะฮะก้านเขาก็จะแข็งยาวก็แล้วก็เหมือนกับ อยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเพราะว่าเขาจะต้องเลี้ยงฝักให้โตอีกนะฮะแต่ถ้าอันไหนที่ไม่ติดเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็เน่าเปื่อยไปนะครับ อันนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นคลิปสาธิตนะฮะมันอาจจะไม่ได้ลงมือทำให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับกดที่ลิงก์เพื่อที่จะไปดูกระบวนการกรีดดอกแล้วก็การลูดเกสรมาแปะก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับยังไงก็น่าจะเคลียร์ปัญหาให้กับทุกคนได้นะครับกรณีที่มีบอนสีเพียงต้นเดียวแล้วก็ออกดอกนะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับเห็นผลยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับคือเราก็ไม่เคยทำนะฮะแต่ว่าทำได้นะครับเพราะว่า มันก็ยังเป็นอยู่ภายใต้เงื่อนไขของธรรมชาติอยู่นะครับ เช่นเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ